สถานีโทรทัศน์ในอังกฤษได้เผยแพร่ภาพนายกรัฐมนตรีบอริส จอห์นสันขณะร่วมงานเลี้ยงในช่วงโควิด สิบเก้า ค่ะ สถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี ของอังกฤษเผยแพร่ภาพของบอริส จอห์นสัน นายกรัฐมนตรีอังกฤษระหว่างเข้าร่วมงานเลี้ยงที่จัดขึ้นที่บ้านพักหมายเลขสิบถนนดาวนิงเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยในช่วงนั้นอังกฤษประกาศใช้มาตรการป้องกันการระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งหมายถึงการห้ามรวมตัวกัน ถึงแม้ผู้นำอังกฤษจะไม่ถูกลงโทษปรับเงินจากการเข้าร่วมงานเลี้ยง แต่เรื่องนี้สร้างความไม่พอใจให้กับประชาชน เพราะมองว่าผู้นำประเทศกลับทำผิด โดยการเผยแพร่ภาพชุดใหม่นี้ได้จุดกระแสความไม่พอใจในตัวผู้นำขึ้นมาอีก หลังจากก่อนหน้านี้สื่อเผยแพร่ภาพของจอห์นสันเข้าร่วมงานเลี้ยงวันเกิดของตัวเองในทำเนียบนายกรัฐมนตรีเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว บริษัทไฟเซอร์เปิดเผยผลการทดลองวัคซีนโควิด สิบเก้า สำหรับเด็กอายุตั้งแต่ หก เดือนไปจนถึง สี่ ปี ในเบื้องต้นพบว่าการฉีดวัคซีน สาม โดส โดสละ สาม ไมโครกรัม มีประสิทธิภาพในการปกป้องเด็กในกลุ่มอายุร้อยละ แปดสิบจุดสาม ก็คือในกลุ่มที่ระบุไว้นะคะ หก เดือนจนถึง สี่ ปี ขณะที่อาการข้างเคียงเกิดขึ้นคล้ายกันทั้งในกลุ่มผู้รับวัคซีนจริงและวัคซีนหลอก การเปิดเผยมีขึ้นก่อนหน้าที่สำนักงานอาหารและยาของสหรัฐมีแผนร่วมประชุมเพื่ออนุมัติใช้งานวัคซีนดังกล่าวในสัปดาห์นี้ ท่ามกลางความหวังของพ่อแม่ผู้ปกครองที่ต้องการให้ลูกหลานได้รับวัคซีนเพื่อเตรียมพร้อมรับมือโควิด สิบเก้า ในช่วงที่กำลังมีการระบาดของสายพันธุ์โอมิครอน เด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปีกว่า สิบแปด ล้านคนเป็นประชากรที่สหรัฐยังไม่อนุมัติให้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ เอริก อดัมส์ นายกเทศมนตรีนครนิวยอร์กประกาศเตรียมยกระดับนโยบายด้านความปลอดภัย และพิจารณาเพิ่มเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และจะนำเทคโนโลยีที่สามารถตรวจจับอาวุธปืนมาใช้ในสถานีรถไฟใต้ดิน หลังจากเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเกิดเหตุผู้โดยสารชายวัย สี่สิบแปด ปีถูกยิงเสียชีวิต เจ้าหน้าที่สหรัฐเปิดเผยว่าตอนนี้อยู่ระหว่างตามจับตัวผู้ก่อเหตุ จากการสอบสวนเบื้องต้นพบว่าผู้ต้องสงสัยเป็นผู้ชายผิวดำ เชื่อว่าการก่อเหตุเป็นการโจมตีแบบสุ่ม เพราะว่าทั้งคู่ไม่เคยรู้จักกัน และไม่มีปฏิสัมพันธ์ต่อกันก่อนคนร้ายลงมือค่ะ